นี้นะครับ พี่จุ้ยนั่นเองครับ คุณจรณเวทศักดิ์ศรีผู้อำนวยการฝ่ายแนะนำการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนคลาสสิกออสซิวิสจำกัดครับ สวัสดีครับพี่จุ้ยครับ
สวัสดีครับเอสครับ
เป็นอย่างไรครับบรรยากาศวันนี้ครับ
ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะก็ยังคง บวกได้อย่าง สดใส
ครับ
นะครับเมื่อวานนี้ปิดที่ high นะฮะวันนี้ ไม่เป็นไรนะไม่ปิดที่ high ก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่ต่อให้ปิดลบ ก็ยังไม่เป็นไรอยู่ นะครับนะภาพเราก็ยังคงแนะนำให้ถือลองต่อไปเอาภาพใน
<laughs>
time frame daily ก่อนนะฮะกลยุทธ์
ครับ
ในส่วนของ time frame daily ขาลองนะครับ stop ยังอยู่ค่อนข้างลึกนะฮะ850 จุด
ครับ
แต่นะครับเรามี trailing stop ให้นะอยู่ที่ 879 จุด ครับ
อ่า
ส่วนคนที่โฮกันมาตาม time frame 1 ชั่วโมง สำหรับ time frame 1 ชั่วโมง ครับ ขาลอง stop loss ขออนุญาตยกขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมาอยู่ที่ 892 จุดครับ
ครับ892จุดนะ
ครับผม ถัดไปไปดูทองคำกันครับ ทองคำคืนนี้เนี่ยไฮไลท์สำคัญก็คือตัวเลข non farm การจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐนะครับ ก็จากตัวเลข forecast นะครับ ก็คาดว่าน่าจะส่งผล เชิงลบต่อราคาทองคำได้
อ๋อ
นะครับ ขา short ของเราใน time frame daily นะฮะ stop อยู่ที่ 2521 ครับผม
อ่ะ2521นะครับ เป็นจุด stop loss ของฝั่ง short นะ ตอนนี้ทองคำ bias เป็นฝั่ง short นะฮะ เพราะว่ามีมุมมองที่จะเกิดผลลบต่อทองคำนะครับ
ครับผม
แล้วฝั่ง short เนี่ย เขาควรจะไปถึงตรงไหนครับ
ยังไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
ยังไม่รู้กันช่วงนี้ทองคำค่อนข้างที่จะเล่นยากนะฮะแล้วก็ ปัจจัยเชิงบวกที่เข้ามากระทบเนี่ยนะช่วง 2-3 วีคที่ผ่านมาเนี่ยชุดเนี้ย
ครับ
ไม่เห็น new high นะ
โอ้
อันนี้เป็นสิ่งที่ ใครที่คาดหวังว่าราคาทองจะขึ้นไปเยอะๆเนี่ย ก็ต้องเผื่อใจไว้บ้าง
อย่างเมื่อสักครู่นี้พี่เอ็ดมองว่าถ้าทองคำเนี่ยหลุดทะลุ2470 2471 2470ก็มีสิทธิ์ที่จะลงไปต่อพี่จุ้ยมองเห็นเหมือนกันไหมครับ
โอ้ของพี่จุ้ย เร็วกว่านั้น แค่2490เอาไม่อยู่เนี่ยนะฮะแค่2490เอาไม่อยู่นะ
<laughs>
พี่
ครับ
จุ้ยก็มองไม่ดีแล้วล่ะ
พี่จุ้ยให้2490นะครับนะพี่จุ้ยให้ตัวเลขที่สูงกว่านะถ้าหลุดก็ไม่ดีแล้วนะพี่ๆนักลงทุนครับอ่ะยังไงค่ำคืนนี้ติดตามตัวเลข non farm ด้วยนะครับถัดไปครับพี่จุ้ยครับ
ถัดไปไปดู silver นะฮะสำหรับ silver เมื่อคืนนี้ก็ rebound เช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับล่าสุด 28เหรียญ77 ของเราอยู่ขา short stop 29เหรียญ44เซนต์
อ่าครับผม
ถัดจาก silver ไปดู FX Future กัน ค่าเงินบาทนะครับ ก็ยังคงเป็นภาพของการแข็งค่าเหมือนเดิมนะฮะ ตลอดทั้งเดือนที่แล้ว นะฮะรวมถึงต้นเดือนนี้ด้วยนะครับขา short เรา
ครับ
ก็ยังอยู่ ต้องบอกว่าข้ามเดือน โอข้ามเดือนนะครับ stop loss ขา short ล่าสุดอยู่ที่34บาท24สตางค์ ถัดจากดอลลาร์บาทนะครับดอลลาร์เยน ก็แข็งค่าเช่นเดียวกัน นะครับ เราอยู่ขา short stop 146.90
ครับ ครับ
ถัดจากดอลลาร์เยนนะฮะไปดูยูโรดอลลาร์ ยูโรดอลลาร์อยู่ขา long stop 1.1044
ครับ
คือณตอนนี้เนี่ยทั้ง3คู่สกุลเงินดอลลาร์บาทดอลลาร์เยนแล้วก็ยูโรดอลลาร์ นะครับ เป็นภาพนะของการมองว่าดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าครับผม
อืม อ่ะดอลลาร์อ่อนค่านะฮะ
ไปดูบิตคอยน์กันบ้างนะฮะบิตคอยน์
บิตคอยนี่ มีคำถามเข้ามาพอดีว่ายังเป็น uptrend ไหม
ไม่รู้ฮะเรา short อยู่ครับ
short นะครับ
<laughs> เรา short อยู่ครับ สำหรับบิตคอยน์นะฮะ stop ขา short 59,645 เหรียญนะฮะก็คือ ชุดที่ ซิกแซกขึ้นไปชุดนี้นะฮะ
ครับ
คือเขาหลุดมาแล้วครับ
โน
เพราะฉะนั้นเนี่ยณตอนนี้เนี่ย ใน time frame daily เราเลยอยู่ฝั่ง short ครับ
ตอนนี้ถือว่าเล่นยากไหมบิตคอย
Bitcoin เดี๋ยวเราลองดู time frame ใหญ่ time frame ใหญ่อะนะฮะมันจะเห็นค่อนข้างชัดกว่า
ชัดเจนเลยแนวโน้ม
ว่า มันเป็นภาพซิกแซกลงครับ
ครับ
เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นสำหรับ Bitcoin เนี่ยมองไปทาง bias short ซะเป็นส่วนใหญ่ครับผม
ทางหลักๆของ Bitcoin ตอนนี้ short นะฮะ นะครับใครที่หวังขึ้นตอนนี้ยากนะ
ใช่
ยากครับตลาดยังไม่เป็นใจอ่ะ
ยาก
ถัดไปครับ
ต่อไป Single Stock Future นะครับ โอ้ยืนระดับกันได้ค่อนข้างดีนะ ตอนแรกคิดว่าวันนี้ช่วงท้ายๆตลาดเนี่ย
ครับ
จะมีย่อๆลงมาบ้าง แต่วันนี้มีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันว่าหุ้นหลายๆตัวอาจจะเป็นอีกหนึ่งวัน ที่ปิดที่ไฮ
อืม
ไม่ธรรมดา Advance ก่อนนะฮะ ยังคงถือต่อไป
ครับ
Stop 244 Trailing Stop 260 OSP 20บาท70
ครับ
แบงค์เนี่ยโอ้โหวันนี้บวกค่อนข้างเยอะ แล้วก็volume เยอะด้วย นะ ดูแล้วอาจจะปิดที่ high ได้เหมือนกันStop 140บาท50 CPALL ก็เช่นเดียวกัน
ครับ
วันนี้volume สูงกว่าเมื่อวานอีกนะ แล้วทำท่าว่าจะปิดที่ high เหมือนกัน Stop 59.50 Trailing Stop 6225 MTC ก็อาจจะปิดที่ high อีกหนึ่งวันนะครับ Stop 4350 VGI stop 2บาท22 Trailing Stop 2บาท56
ครับ
BDMS stop 27บาท25 TU stop 14.90 SCC ตัวใหญ่นะฮะ volume ก็ยังสูงอยู่วันนี้ แล้วก็ อาจจะปิดที่ high ด้วยเช่นเดียวกัน SCC stop ยกขึ้นมาอยู่ที่ 225 BCPG นะ3วันแล้วนะฮะที่volume ไม่แผ่วเลย stop 5บาท85ปตทโอ้โห วันนี้volume แน่น ๆ เลย
ครับ
นะครับ แล้วก็เพิ่งเริ่มขึ้นด้วยนะ stop ยังอยู่ที่
ครับ
33 บาท AOT วันนี้volume สูงกว่าเมื่อวานนะฮะ stop 59บาท50 CPN เยอะมาก โอ้โห ไม่ได้นับเลยนะว่า volume วันนี้ของ CPN อ่ะ สูงสุดในรอบกี่เดือนกี่วันกี่ปีนะ ล่าสุด 65บาท50 stop 58บาท75
ครับ
JMT นะก็ยังมาได้เรื่อยๆ stop 15.60 Home Pro วันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่peak มาก ๆ เลย นะครับ สูงกว่าเมื่อวานนะราคานะแล้วก็ในแง่ของ volume ก็สูงเช่นเดียวกัน stop 8บาท85 BJC stop ยกขึ้นมาอยู่ที่ 22บาท20 CBG stop ยกเช่นเดียวกันอยู่ที่ 67.50 IVL นะฮะถึงแม้ว่าจะช้านะฮะแต่ก็ค่อยๆมาเหมือนกันนะฮะ stop 17.10 ครับผม
ครับ โอเคอะไรที่ขึ้นกันมาแล้วนี่รอย่อทันไหมฮะ
คืออะไรฮะเราย่อทันไหม
อะไรที่ขึ้นมาแล้วแบบว่าถ้าอยากจะเข้าเนี่ยรอย่อทันไหมฮะ เผื่อใครตกรถ
เอาพูดตรงๆเลยนะ
ครับ
มันมีหลายตัวมากเลยที่เพิ่งขึ้นมาแค่ 2-3 วันเอง
โอ้อะโฮมโปรอย่างเงี้ยโฮมโปรอย่างเงี้ย
กับ โฮมโปรเนี่ยอ่ะ ไปดู เราอาจจะมองคือถ้าเรามองสั้นๆเราอาจจะมองว่าโอ้โหขึ้นมาเยอะจังแต่ความจริงนะฮะเขาร่วงมาเป็นปีแล้วนะฮะดูฮะ
ใช่ อ๋อ
แล้วก็เพิ่งขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลยบอกว่าไม่ค่อยซีเรียสนะ คำ
เน้น
ว่าไม่ทันคือไม่ได้ซื้อแค่นั้นเอง
แต่ให้เน้นถือยาวไปถ้าอยากจะเข้า
คือเอางี้เขาร่วงมา2 ปีแล้วอะ กับการที่ขึ้นมาแค่2
อ่าครับ
วันอะ
ครับ อ่าโอเค
แล้วดูวอลลุ่ม
ครับ
โอ้โห เยอะ
อ่ะ โอเคพี่ๆนักลงทุนอ่ะดูแล้วกันนะฮะใครอยากได้ตัวไหนใคร เข้าไม่ทันหรืออะไรก็ลองพิจารณากันดูก็แล้วกันนะครับที่ไม่ได้ชี้แนะนะพี่จุ้ยวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ จบไปแล้วนะครับกับพี่จุ้ยคุณจรณเวทศักดิ์ศรีจากคลาสสิกออสวิสนั่นเองนะครับ